มาดูฟุตบอลสโมสรกันบ้างครับเนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยหลังจากฝรั่งเศสตกรอบเนี่ยก็ออกแถลงการณ์มาเลยครับว่าจะเปิดตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยในสนามซานติอาโกเบนาเบลนะครับในวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ครับก็คือหลังยูโรจบไปประมาณวัน 2 วันนะครับผม ซึ่งได้เปิดเผยรายละเอียดสัญญาครับก็คือมีสัญญา 5 ปี แล้วก็พร้อมกับเสื้อหมายเลข 9 ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนเสื้อนักเตะหลายคนครับซึ่งจริงๆก็เป็นภาพจำของลาลิก้าสเปนอยู่แล้วครับเพราะว่านักเตะตัวหลัก 25 คนเนี่ยเขาจะถูกล็อกเบอร์ไว้ใช้เบอร์1ถึง25 เท่านั้น
อืม
ทำให้จะแตกต่างจากลีกอื่นๆที่แบบว่าเอ้ยใครใช้เบอร์นั้นแล้วถ้าไม่มีเหตุจำเป็นชอบเปลี่ยนอะไรก็จะไม่เปลี่ยนแต่เนี้ยจะบางทีจะมีเปลี่ยนกันเองบ้างบางทีจะต้องเห็นนักเตะที่โอ้โหใครเนี่ยมาใส่เบอร์7เนี่ย
อืม
ตอนมาเรียโน ดิอาสย้ายมาแทนโรนัลโดก็ดันได้เบอร์7ของโรนัลโดไปซะงั้นหรืออันซูฟาติเนี่ยก็ได้เบอร์10ของเมสซี่ไปนะครับก็เป็นกฎของทางลีก ซึ่งเอ็มบัปเป้เนี่ยก็เลือกใส่เบอร์9นะครับเบอร์เก่าของคาริมเบนเซม่าเนี่ยที่
อืม
ว่างไปนะครับซึ่งเบอร์10ที่เป็นเบอร์โปรดของเขาเนี่ยเอ็มบัปเป้เนี่ยให้เกียรติลูก้าโมดริชนะครับที่ยังอยู่กับทีมอีก1ปี แล้วก็เดี๋ยวคงรอเปลี่ยนใส่แบบปีหน้าเลยครับเหมือนกับตอนโรนัลโดย้ายมาแล้วใส่เบอร์9ก่อนเบอร์7เพราะว่าให้เกียรติราอูลกอนซาเลสนะครับ ส่วนคนอื่นเนี่ยมีเอดูอาโดกามาวิงกาครับเปลี่ยนจากเบอร์12เป็นเบอร์6ครับเฟเดริโกบาเบเด้เนี่ยก็มีการประกาศไปกันก่อนหน้านี้ละในพาเรตแชมป์นะครับว่าเปลี่ยนจากเบอร์15มาแทนที่เบอร์8ของโทนี่โครสครับ โอเรเลียงชัวอาเมนี่นะครับเปลี่ยนจากเบอร์18นะครับเป็นหมายเลข14ครับแล้วก็อาดากือแลโอ้โหที่ฟอร์มร้อนแรงมากในยูโรนะครับจากเบอร์24เป็นเบอร์15ครับ แล้วก็เบอร์18ของชัวอาเมนี่เนี่ยที่ว่างไปเนี่ยเคซุบาเยโคนะครับแนวรับที่เป็นเด็กลูกปั้นเด็กลูกหม้อนะครับของเรอัลมาดริดเนี่ยก็มาสานต่อไปครับผม
อืม ครับอ่ะก็เบอร์เสื้อแล้วกันที่นำมาฝากนะครับแต่ว่าข่าวที่เป็นประเด็น ร้อนแรงในช่วงเช้าโอ้โหร้อนแน่เดือดเลยด้วยซ้ำนะครับดาร์วินนูนเญซครับบุกขึ้นอัฒจันทร์ชกหน้าแฟนบอลโคลัมเบีย
ร้อนนะฮะ ครับผม
นะครับแหมมันคือควันหลงของโคปาอเมริการอบ รองชนะเลิศนี่แหละนะครับโคลัมเบียก็เอาชนะอุรุกวัยไปได้ 1-0 นะครับก็ทำให้อุรุกวัยเนี่ยต้องหล่นไปชิงที่
ครับผม
3 กับแคนาดานะครับแต่ว่ามันเป็นประเด็นนี่แหละที่จังหวะชุลมุนนะถ้าตามภาพนี่คือดาร์วินนูนเญซนะครับกำลังมุ่งเลยอ่ะพุ่งเข้าไปสาวหมัดใส่กับแฟนบอลของโคลัมเบีย
นะฮะ แฟนบอลโคลอมเบีย
นะครับก็เนี่ยแหละเป็นเรื่องที่แชร์กันในโลกโซเชียลเมื่อเช้า
คือ โหเหนื่อยเลยแฟนลิเวอร์พูล
อืม
เห็นภาพแบบนี้แล้วน่ากังวลมากๆเลยครับซึ่งเหตุการณ์เนี่ย จากที่ไปสืบไปสืบมาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าแฟนบอลโคลอมเบียเนี่ย
อืม
เหมือนจะเมาครับ
ครับ
แล้วไประรานทางด้านกองเชียร์อุรุกวัยแล้วกองเชียร์อุรุกวัยกลุ่มที่อยู่ใกล้กับแฟนบอลโคลอมเบียตรงนั้นนะครับดันเป็นครอบครัวของเหล่านักเตะทีมชาติอุรุกวัย
อืม ครับ อ่า
มันก็เลยปัญหามันก็เลยแดงออกมาครับ
คือถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเรา ถ้าเราดูกันผิวเผินคือเราก็จะสงสัยว่าทำไมนักเตะ เขาถึงหัวร้อนขนาดนี้
ใช่ครับ
คือเราถ้าเรารู้เหตุผลจากตามที่รายงานของนักข่าวของที่เกาะติดเหตุการณ์นี้นะครับก็อย่างที่เซียนบอกเหตุผลง่ายๆคือ ครอบครัวถูกทำร้าย
ใช่ครับ
พอครอบครัวถูกทำร้ายเนี่ยเป็นใครก็ไม่ยอมนะครับซึ่งมันไม่ได้มีแค่นูนเญซคนเดียวนะมันยังมีใครอ่ะ
ใช่ครับ อาราโคอีก
ใช่มีหลายคนเลย
แล้วก็มีโคเซ่มาเรียคิมิเนสที่
ที่ขึ้นไป
เห็นว่าแบบมีจังหวะสาวหมัดจริงๆครับ
อ่า
นั่นบนนะฮะซึ่ง คิมิเนสเนี่ย
บาเบเด้ก็ขึ้นไป
บาเบเด้ก็ขึ้นไปครับ
อ่า
ซึ่งคิมิเนสเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมคือโกรธมากครับน้ำเสียงของเขาคือโกรธจริงๆเพราะว่าตำหนิเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเลยที่
อืม
ตรงนั้นนะครับแทบไม่มีใครอยู่เลยอะ
ครับ
แล้วก็ครอบครัวของพวกเขาโดนทำร้ายอยู่แต่ว่า <coughs> ไม่มีใครมาระงับเหตุการณ์จนสุดท้ายเนี่ยต้องขึ้นไปเองนะครับ
อืม ก็ตอนแรกเป็นแฟนลิเวอร์พูล
ครับ
เห็นเนี่ยยังคิดว่าโอ้โหนูนเญซเลือดร้อนแน่ๆยังวัยกำลังห้าว
ตำหนิก่อนเลย
ก็คือโหเห็นพอเห็นภาพที่ส่งกันมาแบบในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นนูนเญซเดือดเดือดเรื่องอะไรบอลแพ้หรือเปล่าแต่พอมาดูข่าวที่ตามมาที่หลังเนี่ยอ๋อพอเข้าใจได้แล้วเพราะว่ามันจะมีภาพที่นูนเญซเขาเหมือนกับว่าอุ้มปอบลูกของเขาด้วย
ใช่ครับ
พอเสร็จสิ้นเหตุการณ์แล้วเหมือนนูนเญซเขาก็อุ้มลูกแล้วก็ปอบ ที่บริเวณในสนามด้วยนะครับก็พอเข้าใจได้แล้วว่าสาเหตุที่บรรดานักเตะของอุรุกวัยเนี่ยเขาเดือดเพราะอะไรจริงๆนูนเญซโดนโจมตีแน่นอนเพราะว่าเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลแต่ว่ามันก็มีนักเตะของ
ใช่ครับ คนทีมอื่นๆแหละแต่ว่าพาดหัวมาก็เป็นนูนเยสครับแล้วก็เป็นคนนำด้วย
อ่าครับ อ่า
แต่เหตุการณ์นี้ก็น่ากังวลจริงๆเพราะว่ายังไงเนี่ยโดนแน่ๆแบนเนี่ยหลักเดือนแน่ๆครับ
โดนแน่ โดน โดนจะโดนทางสหพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้หรือว่าจะใหญ่กว่านั้นถึงขนาดฟีฟ่าเลยหรือเปล่า
ก็น่าจะโดนครับผมคิดว่าน่าจะโดนแน่นอน
ก็น่าจะโดนแบบที่โซเลสก็เคยโดน
ใช่ครับหรืออย่างเหตุการณ์ที่จำกันจนถึงทุกวันนี้ก็เอริกคันโตนาครับที่ขึ้นไปกลางฟรีคิกใส่แฟนบอลอันนั้นโดนถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 7-8 เดือน
อ่า อืม อ่า ครับ
อันนี้คือ1เดือนมีต่ำๆแน่ๆครับแต่ว่าจะบานปลายไปถึงขนาดไหนเพราะว่ามีการพุ่งเข้าหาแฟนบอลอย่างชัดเจนแล้วก็
แต่ อืม
คือมันน่าเห็นใจนูนเยสครับ
อ่า
ยอมรับว่าน่าเห็นใจแต่ว่าเมื่อคุณเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยคุณถูก จ่ายเงินคุณมีชื่อเสียงจากเรื่องนี้เนี่ยยังไงการควบคุมอารมณ์เนี่ยไม่ว่าจะโดนอะไรก็ตามก็สำคัญครับ
อืม ประเด็นคือเรื่องของการขึ้นไปคว้าหรือไป อะไรเนี่ย เขาเรียกว่า ขึ้นไปแล้วก็พาครอบครัวลงมามันก็น่าจะ จบไปแต่ว่า
ใช่ครับอันนี้มันมีการพุ่งเข้าไปหาด้วย
อาจจะหัวเสีย อ่าแต่สาวหมัดมีสาวหมัดแน่นอน
คือถ้าเข้าไปกันใช่ครับคือถ้าสมมุติขึ้นไปกันเงี้ยครับ
อ่า
แล้วสุดท้ายโดนต่อยก่อนแล้วต่อยกลับเนี่ยผมว่าอาจจะเบา
อืม
แต่อันนี้มันเห็นชัดเจนว่านูนเยสเนี่ยพยายามพุ่งไปหาแฟนบอลโคลัมเบียแล้วก็คนอื่นเนี่ยก็ดึงไว้เนี่ยฮะ
อืม
ตามภาพเลย
คือนูนเญซเนี่ยโชคดีมากนะที่ เป็น อยู่ตรงกองเชียร์ที่อาจจะไม่ได้ hardcore มาก
ครับผม
คือถ้า โอเคครอบครัวของนักเตะอาจจะมานั่งในโซนที่มันไม่ได้แบบเชียร์กัน hardcore
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เขาเป็น hardcore เนี่ยอันนั้นอันตรายของสำหรับนูนเญซอันตรายมาก
โอ้โห อันตรายตัวเองเลยนะครับ
นะครับแล้วส่วนหนึ่งก็แฟนบอลก็ผิดด้วยนะที่ไปเมา นะครับตามข่าวนี่ก็เมาแล้วก็ไปล้าลานครอบครัวของนักเตะซึ่งก็มองได้หลายมุมนะครับก็อยู่ที่
ใช่ครับ
คนที่มีส่วนมีอำนาจตัดสินใจว่าจะพิจารณา
ต้องรอดูครับ
อย่างไรแล้วกัน นะครับ
แต่ก็ช่วงแรกของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นนูนเญซแล้วล่ะถ้าจากเหตุการณ์ตอนนี้นะครับ
นะครับ
แต่ก็ต้องช่วยกันส่งกำลังใจแหละครับคือ เอาจริงเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะยังไงเราก็ทำแบบนี้แหละ
ใช่
ผมเชื่อเลยผมเชื่อตัวเองว่ายังไงก็ทำแบบนี้แหละเพราะว่า
ก็ต้องปกป้อง
ปกป้องครอบครัวครับมันเกี่ยวครอบครัวเราครับมันไม่ใช่แค่แฟนบอลสองฝั่งมานั่งซัดกันแล้วทำไมใครไปใส่เสื้อราฮีมสเตอร์ลิงตรงนั้นครับ
ครับ <laughs>
มาผิดงานหรือเปล่านะฮะ <laughs> ตลกมากเลยนะครับ
นะครับนี่
หลุยส์โซเรส
ขาใหญ่ของเรา มาแล้วนะครับ
นี่ก็ดูจะ
นี่ก็ดูเบาลง
ครับผม
เบาลงเบาลง
ปล่อยรุ่นน้องไปจัดการนะครับ
<laughs> เบาลงนี่ถ้าเป็น เมื่อก่อนเนี่ย
กัดแล้ว
<laughs> นี่เป็นเมื่อก่อนนี่ผมว่าโซเลสขึ้นแล้วแต่ว่าก็มีปัญหากับคือเอาง่ายเกมมันก็น่าจะเดือดแหละ
ครับผม
นะครับอุรุกวัยคือก็เป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะมัน เป็นทีมที่อยากจะเป็นแชมป์นะครับเพราะว่าโอ้โหแต่นั้นมาตัดกับโคลัมเบียด้วย
ใช่ครับ ก็มีคนคุณนิวไฮท์ครับบอกว่าสมควรโดนครับหมายถึงแฟนบอลนะครับ
ครับ
หมายถึงสมควรโดนสาวหมัดใช่ไหมครับ
อืม
โอ้โหก็เป็นเหตุการณ์ที่ร้อนแรงจริงๆนะครับเมื่อเช้านี้
อืม
น่าสนใจทีเดียวว่าใครจะโดนอะไรบ้างคือนูนเยสอย่างคิมิเนสหรือว่าอาราโฮเนี่ยอย่างเงี้ยสามคนนี้น่าจะมีการลงโทษแน่นอนแหละแต่ว่าหนักเบายังไงก็ติดตามแล้วกันนะครับฤดูกาลใกล้เปิดแล้วด้วยแล้วก็ เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเขาคงจะกลับไปพร้อมกับลิเวอร์พูลครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ